สวัสดีครับ เอ่อผมจะมาตอบคำถามที่เขาถามเข้ามาครับ เทคหนึ่งเทคนิคถ่ายการถ่ายทำเพลงครับ หนึ่งนะครับ ตาต้องไวครับผม ข้อสองที่เขาถามกันมามากครับรูปภาพต่างๆผมใช้โปรแกรมอะไรทำ บอกไม่ได้จริงครับ คือผมจบปริญญาโทมาครับโทรทัศน์นะครับ ส่วนข้อที่สามที่เขาถามมาการเตรียมตัวในการถ่ายทำเพลง ใช้อะไรมั่งหนึ่งโทรศัพท์ครับผม เพราะแต่ละคนไม่เคยอยู่ด้วยร้านเลย ในการต้องโทรหา สองการทำข้อมือให้แข็งครับแต่ผมจะสาธิตให้ดูครับผม ขั้นตอนนี้คือการเอามือจุ่มไปในถังน้ำแข็งนะครับ อืมเย็นมากครับผม ช้าครับ ได้ครับ อยู่ไปแล้วพักเริ่มช้าเอามาครับ แข็งนะครับ แข็งมากครับ เย็นจริงว่ะ